เพื่อนๆครับ ผมจะพามาดูต้นไม้ชนิดหนึ่ง เคยเห็นไหมครับ เด็กในยุค 90 จะรู้จักต้นไม้ชนิดนี้ดีนะครับ สมัยเป็นเด็ก คือของโปรดเลยนะครับ เราจะเก็บลูกที่มันหล่นแล้วนะครับ ต้นนี้ยังไม่ค่อยหล่น ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ดูต้นนี้ครับ เก็บลูกที่มันหล่นนะครับ บ้านของเพื่อนๆเรียกอะไรครับ รสหอมหวานนะครับ อร่อย